เลยค่ะ PERSES เป็นไงบ้างคะวันนี้มางาน
มางาน Deadpool and Wolverine
ครับผม อ่างานนี้จริงๆพวกเราอ่ะเป็นแฟนหนังอยู่แล้วเป็นแฟนแบบมาเวลเป็นแฟน X-Men อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับซึ่งอะไรนะครับ ให้พวกผมแนะนำตัวอีกรอบ
อ่ะชอบอะไรใน Deadpool กับ Wolverine
อ่าได้สวัสดีครับพวกเรา
PERSES
ถ้าถามว่าพวกเราชอบอะไรใน Deadpool กับ Wolverine เราตอบเป็นรายคนเลยละกันเริ่มจากพี่เนยเลยครับ
ครับผม
ครับ
ผมแบบว่ามาใส่สีเหลืองอย่างนี้แบบว่าชอบวูล์ฟเวอรีนแน่นอน
อ่าเนี่ย Wolverine แน่นอน
ใช่เพราะว่าแบบชอบจริงๆชอบตั้งแต่ X-Men แล้ว
อืม
แล้วก็แบบชอบฮิวจ์แจ็คแมนด้วยที่แบบเล่นวูล์ฟเวอรีนมาแบบตลอดเออไม่รู้กี่ปีเหมือนกันแต่ว่านานมากนานมาก
เราเราพี่แจ็คกรีนนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
ใช่ใช่แล้วก็ตื่นเต้นมากที่แบบวูล์ฟเวอรีนมาโผล่ในหนังแบบเดดพูลใช่ใช่เพราะว่าแบบจริงๆฮิวจ์แจ็คแมนเขาจะแบบเลิกแสดงเป็นวูล์ฟเวอรีนตั้งแต่แบบโตแก่แล้วเออใช่
แต่บทนี้ต้องพี่เขาจริงๆนะต้องต้องเขาจริงๆใช่ครับพี่สั่งนะครับ
ภาพจำอะ
ก็จริงๆชอบทั้งสองตัวละครเลยครับผม แล้วก็ชอบเป็นพิเศษคือชอบ Deadpool ครับ
อ่า
ชอบความแบบความดิบความกวน
ความเกรียนเนอะ
ความความ real ของมันอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมันสามารถ break fourth wall ได้แบบว่าแบบ reality อะไรเงี้ย
อ่าอ่า
ก็ชอบมาก
สุดยอด แล้วในส่วน
ผมเอ่อจริงๆจริงๆผมชอบทั้งสองเลยถ้าเอาจริงๆแล้วแต่ว่าวันนี้ใส่สีแดงขอตอบใน as Deadpool ก่อนแล้วกันนะครับว่าเอ่อจริง ๆ ผมชอบ Deadpool เพราะว่าเหมือนเขาจะมีความเป็นแบบไม่ใช่ฮีโร่แล้วก็ไม่ใช่ตัวร้ายเป็นแบบว่า anti hero ที่เหมือนเขาน่าจะเรียกกันว่าเป็น anti hero มีความแบบว่าไม่ได้ดีไป
มีความ
จนเกินไปเออ
เออ
แต่ก็ไม่ได้ร้ายจนเกินไปแล้วก็มีความแบบ
เออ
เกรียนๆแบบว่าอยากทำอะไรก็ทำอยากไปไหนก็ไปฆ่าก็ไม่ตายอะไรอย่างเงี้ยครับเออใช่ชอบที่เขาแบบเป็นอมตะแล้วก็กวนตีนแล้วก็ชอบคุณป้าเขาที่ใส่แว่น
กวนเอิ่มกวนกวนกวนอะไร
กวน กวน
กวนดีอะไร
กวนดีกวนดีครับ
ใช่
กวนดีครับ
นะครับ
เอาเซนเซอร์ด้วยนะ
ครับของผมผมชอบ Deadpool ครับเป็นแฟนตัวยง Deadpool มาตั้งแต่แบบภาคหนึ่งภาคสองเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ชอบในความที่แบบเป็นตัวละครที่แบบกวนๆแล้วว่าผมเป็นคนชอบดูหนังที่แบบแนว comedy หน่อยอะไรอย่างงี้แล้วนี้มันมีแอคชั่นมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
ก็เลยแบบเป็นความกลมกล่อมที่แบบรวมกันแล้วผมคิดว่าน่าจะชอบครับ
จริง ใช่เพราะด้วยความน้องปาล์มเป็นคนตลกแล้วผมพี่ว่าดูละครเนี่ย relate กับน้องปาล์มเลย
จริง
ใช่ใช่ครับ
ปาล์มคือคำว่าตลกธรรมชาติของ
มากมากเลยครับ
จริงเหมือน Deadpool เลย
เหมือน Deadpool เลย
ใช่
ครับผม
เออ
แล้วกิตตินล่ะครับ
แล้วผมเนี่ยก็ชอบ Deadpool อยู่แล้ว
อ่าทำไมล่ะครับ
เพราะว่าผมว่า Deadpool เนี่ยมีความ character คล้ายๆผม
แต่คล้ายพี่กิตนะผมว่า
ใช่ครับ เก่งไง
ใช้พลังเยอะด้วย
ใช้พลังเยอะด้วยแล้วบู๊
ใช้ไปเรื่อย
บู๊ล้างผลาญด้วยอะไร
พูดเยอะด้วย
พูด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 เยอะด้วย
ฆ่าไม่ตายด้วย
ฆ่าไม่
ไม่ตายครับแต่แต่อาจจะตายจริงอาจจะมีการตายเกิดขึ้น
ต้องลองดู
อ่าต้องลองไปดูกัน
แต่ละคนคาดหวังอะไรกับภาพยนตร์เรื่องนี้บ้าง
โอ้โหจริง ๆ แค่ Wolverine X กับ Deadpool อ่ะมันคือความตื่นเต้นแล้วเพราะว่าสองละครสองตัวนี้คือต่างกันโดยสิ้นเชิง ไม่ว่าจะเป็นลักษณะนิสัยหรืออะไรแบบผมว่าต่างกันมากๆ เราไม่รู้ว่าเขาจะร่วมงานกันยังไง หรือว่าจะคุยกันยังไงกันนะครับ
จริงๆ อยากเห็นเคมีของสองตัวนี้ที่เวลาฉากบู๊ด้วยกัน
อ่ะ ใช่ผมว่าความอ่ะดูนะ
ใช่ใช่
ผม แล้วก็พี่เน ผมคือ Deadpool พี่เนี่ยคือวูล์ฟเวอรีน
ครับทุกคนต้องเห็นว่ามันจะเป็นยังไง
อ่า
จิ้นกัน
ไม่ไม่จิ้น
ไว้ไว้แต่แล้วคุณ
คือพลังมันคืออุปนิสัยไง
เออ
เดดพูลจะมีความ ex extrovert
เออ
วูล์ฟเวอรีนจะมีความ introvert
introvert
เออไม่รู้จะคุยกันยังไงเราต้องไปดูกัน
เออ
ใช่
สองเคมีเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็ได้ข่าวได้ข่าวว่าแบบเหมือนเขาบอกว่าภาคนี้แบบมันจะมีตัวละครอะไรที่แบบว่า
อ๋อ
มากมายต่างๆ ที่เราไม่คิดว่าจะได้เห็นก็อาจจะได้เห็นเพราะว่าเหมือนเขาร่วมมือยังไงกันนะ
ตั้งแต่เขาบอกว่าแบบตั้งแต่ตอนเขียนบทอะไรเงี้ยเหมือนเขาบอกว่าเขายื่นไปทาง Marvel Studio แล้วเขาบอกว่าทาง Marvel Studio นี่ก็คือติ๊กถูกเลยโอเค เต็มที่เลยอยากทำทำอะไรทำเลยอยากดึงตัวละครตัวไหนมาได้หมดเลยอะไรก็ค่อนข้างคาดหวังว่าจะมีตัวละครจาก X-Men หรือว่าจาก Marvel ภาคก่อนๆ
แต่เห็นใน teaser มีอยู่นะแบบใน teaser มีอยู่
จริงจริงๆในโปสเตอร์ก็มี hint มาละ
เออ
ว่ามีมีเป็นภาพสเก็ต
Ant-Man ด้วย
อ่าใช่ใช่สเก็ต Ant-Man ครับ
พวกเราก็รอดูอยู่ครับ
ครับผม
มาฝากแฟนๆมาเวลชม
ได้ครับ ก็ยังไงเรื่องนี้ผมว่าแฟนๆ Marvel น่าจะตื่นเต้นกันมาก ๆ อยู่แล้วแหละ แต่ไงก็ฝากด้วยสำหรับ Deadpool and Wolverine นะครับผมบอกเลยว่าห้ามพลาด มันน่าจะต้องสนุกมากๆพวกผมอยากดูมาก ๆ แล้วตอนนี้ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้ดูนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับ เย้
ครับผมแล้วก็ฝากพวกเรา PERSES ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ล่าสุดหนุ่ม
ล่าสุด
PERSES ไปโชว์
คว้ารางวัลแบบว่า on stage เลิศปังอลังเวอร์มาก
เอ
ใช่พวกเราไปพวกเราได้มีโอกาสไปร่วมงานประกาศรางวัลที่มาเก๊าที่ประเทศจีนครับผมใช่
เป็นงานของ Tencent
ใช่ Tencent Music
สิงคโปร์
ใช่ Tencent Music Award ถูกแล้วครับ
แมนแบบโอ้โหฉ่ำ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณค่ายครับที่ที่แบบว่าให้พวกเราแบบได้ซ้อมกันอย่างดุเดือดครับผม
เออ
ใช่ครับ
บอกหน่อยบอกแฟนๆหน่อยกว่าจะเป็นโชว์ที่ที่มาเก๊าออกมากี่เดือนที่เราเตรียมตัว
ที่จริงเราวางแผนกันหลายเดือนมากเลยครับแบบวางแผนว่าแบบวางโชว์ยังไงว่าบ้างวางเพลงไหนบ้างครับแบบ
ใช่
แต่เวลาซ้อมจริงๆอ่ะไม่เยอะมาก
ใช่ไม่เยอะมาก
ใช่เพราะว่าจริงๆเรามีงานมาเรื่อยๆ แต่ว่าที่ยากผมว่าก็คือกฎหมายของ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 ทางมาเก๊า China เนี่ยเขาบอกว่าห้าม lip sync แบบเราต้องร้องสดแล้วเราต้องเต้นไปด้วยอะไรเงี้ยเราก็ต้องซ้อมแบบจริงๆพวกเราก็ร้องอยู่แล้ว แต่ว่ามันมีความที่ว่าเราเวทีใหญ่มาก แล้วเราต้องเต้นแรงด้วย เราต้องร้องจริง ๆ ด้วยอะไรเรารู้สึกว่าแบบ
ตื่นเต้นมาก
มัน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 ยากเหมือนกัน
เรียกว่าเป็น stage ที่โหดเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
ครับ
แล้วแต่ละคนแบบในระหว่างกว่าจะเป็นเราเป็นโชว์นี้ออกมามันโหดมันลำบาก
ซ้อมหนักไหมคะ
มันร้องไห้มันเหนื่อยมันเหนื่อยมันดราม่าแค่ไหน
เราซ้อมกันจนถึงวันสุดท้าย
ใช่
ที่ก่อนเราจะโชว์
ก่อนโชว์ก็คือ
เช้าก่อนโชว์เราก็ยังซ้อม
เราซ้อมตอนเที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วก็มาซ้อมตอนเก้าโมงสิบโมงอีกรอบหนึ่ง
ใช่เพราะว่าเหมือนตอนที่เราไปถึงอะครับแล้วเหมือนแบบว่าเราแบ่งแบ่งเวลาเหมือนตอนนั้นมันแบบมีปัญหาทางเทคนิคด้วยตอนที่พวกเรา blocking กันมันก็เลยทำให้พวกเราแบบว่ามีเวลาซ้อมอยู่บนเวทีน้อยอะไรเงี้ยแล้วตอนแรกพวกเราซ้อมมามันก็อุ้ยไม่เป็นเหมือนที่คิดไว้เพราะว่าด้วยความที่แบบว่าต่างบ้านเราด้วยอะไรเงี้ยหลาย ๆ อย่างก็ไม่เหมือนกับที่บ้านเราเราก็เลยแบบเออทำไงดีสุดท้ายเราก็แบบว่ารีบเพิ่มเวลาซ้อมแล้วก็แบบซ้อมก่อนโชว์วันโชว์ก็ซ้อมอีกอะไรเงี้ยครับเพื่อให้มันแบบว่าออกมาดีที่สุด
เพราะว่าเห็นในคลิปเบื้องหลังตอนตอนซ้อมอยู่ที่ที่ที่นี่เนาะ
ครับ
มีการตีเส้น
ตี
ในห้องซ้อมซึ่งเวทีใหญ่ก็น่าจะ
ใช่ครับ
คูณสิบ
ใช่เป็นกะกะเอา
ซึ่ง
กะกะไปก่อนครับ
ปกติเวเวทีที่ไทยอย่างเงี้ยเราจะยังพอแบบว่าวัดตามเส้นได้แต่ที่นู่นคือแบบเราไม่สามารถแตะต้องอะไรกับเวทีเขาได้เลย ก็คือเราต้องแบบว่าใช้แบบเขาเรียกว่าสัญชาตญาณสัญชาตญาณและสิ่งที่พวกเราเต้นกันมาเป็นร้อยๆครั้งในการจำให้ได้ว่าเรายืนอยู่ตรงไหนกันอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
แต่ผลผลออกมา
หลังจากโชว์ไปเสร็จคนก็อวยยศว่าโหแบบสมศักดิ์ศรี T-Pop ไทยมาก
จริง
ขอบคุณครับ
เห็นกระแสนี้รู้สึกยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อยากอยากจะอ่าอยากที่จริงผมอ่ะพอจบโชว์ใช่ไหมแล้วผมอ่ะไปอ่านคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยแบบที่แบบคนอื่นคอมเมนต์มาอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าแบบดีใจมากๆครับที่แบบพวกเราเต็มที่แล้วมีคนที่ชอบในโชว์ของเราแล้วรู้สึกว่าอยากร้องไห้ครับตอนนั้น
อย่างอย่าง
ผมก็เลยไม่อ่านเลย
อย่างที่เตรียมไปไปร้องเป็นภาษาจีนก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์
น่ารักน้อยลง
อ๋อครับ
แบบเตรียมตัวนานไม่ว่าแบบต้องร้องเป็นภาษาจีนอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้เรามีครูภาษาจีนอยู่ครับ
ครูจีน
อ๋อ
มีคนคอยเช็ค accent มีเราซื้ออยู่ครับผม
ครับ
คือแบบว่าเราเราได้เราได้ท่อนภาษาจีนมา แล้วก็ต้องมาซ้อมกันประมาณหนึ่งครับผม แล้วก็จะเป็นปักกี้ที่คนเป็นคนคอยเช็ค accent ให้ว่าเออมันต้องออกเสียงแบบนี้นะ แบบต้องแบบตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
แปลเองด้วยหรือเปล่า
อ๋อไม่ถึงขนาดนั้นพี่ผมแบบว่าผมแค่เหมือนเคยเรียนศิลป์จีนตอนก่อนที่ผมจะย้ายมาที่กรุงเทพเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบว่าคือผมย้ายมาตอนม ห้า ผมเคยเรียนตอนม สี่ฉะนั้นมันเป็นการเรียน หนึ่ง ปีอะไรเงี้ยแต่ผมก็แบบพออ่านได้บ้างยังจำตัวที่อาจารย์ให้คัดร้อยหน้าอะไรอย่างงี้ได้อยู่ก็เลยแบบว่าเออ
ร้อยหน้าเลย
เหมือนได้
ใช่ใช่ครับใช่
แล้วพวกแล้วอ่าลูกศิษย์เราเป็นไงบ้างคะ
ดีครับ
ทำถึงไหม
ดีไหมฮะ
ดีครับเก่งมากทุกคนเก่งมากภูมิใจ ตอนแรกลุ้นอย่างเดียวไม่ได้ลุ้นว่าออกเสียงผิดลุ้นว่าจะลืมเนื้อหรือเปล่าแต่ว่าโอเคทุกคนไม่ลืม
เอาจริงนะตอนอยู่ข้างบนก็วันๆเหมือนกัน
แอบเหมือนกันแอบนึกขึ้นมาเหมือนกัน
เพราะนั่นคือสดเนาะ
สด
ใช่
สดสดสดเลยครับ
รู้สึกยังไงบ้างที่แฟนๆชมว่าแบบเป็นโชว์ที่แบบทำถึงมากอะไรอย่างเงี้ย
โอ้เอาจริงก็ชื่นใจครับผม เพราะว่าเราเราตั้งใจกับมันมากจริง ๆ แล้วก็เราด้วยความที่เราเป็นแค่เป็นวง T-Pop สองวงบน PERSES กับ VIIS กับผมแค่ สอง วงก็ค่อนข้างกดดันแล้วก็คาดหวังว่าเราจะแบบไปแชร์ความเป็น T-Pop ให้ได้แบบมากได้ดีมากน้อยแค่ไหนเลยครับผมก็กดดันแต่พอผลออกมาดีก็ดีใจมากแล้วก็ชื่นใจครับ
ตกแฟนๆเอเชียได้อีกเยอะ
โอ้ย
น่าจะได้ประมาณ
น่าจะได้อยู่นะครับ
ขอบคุณครับ
วิสด้วยครับวันนั้นวิสก็ดีมากพวกผมก็ไปดู
เออน้อง
จริงความเครียดของเราจะเกิดจากการที่ตอนที่เรา sound check น้องวิสทำไว้ดีมาก
แล้วก็มันโชว์ด้วย
แล้วพอเราแล้วพอเรา sound check ปุ๊บเอาแล้วเราเป็นพี่ชายทำไงดีวะเครียดละซ้อมเพิ่มดีกว่า
สาวๆกดดันเราเลย
แล้ววัน
ไม่ไม่น้องไม่กดดันน้องให้กำลังใจ
แล้ววันโชว์แบบวิสแบบ perfect มาก
ทำดีมาก
แล้วพวกผมเดินยืนดูอยู่แล้วแบบ
โอ้น้องมันเก่งจริง
ซ้อมเถอะ
ภูมิใจ
น้องมันเก่งจริง
ใช่ครับ
ความภาคภูมิใจของประเทศไทย
เฮ้ยขอบคุณครับที่ให้เป็นความภาคภูมิใจครับ แต่จริงๆเราเราหวังว่าเราอยากขนเพื่อนๆ T-Pop ไปอีกเยอะๆเพราะว่าเราเหงามาก
มันชัวร์
ครับผมอยากให้แบบแฟนๆได้รู้จักแบบได้รู้จักวง T-Pop เยอะๆเพราะเราแล้วตอนนี้ T-Pop เรารู้สึกว่า T-Pop กำลังมาแล้ว ตอนนี้ตลาด T-Pop เรากำลังกว้างขึ้น แล้วก็เพลงก็หลากหลายขึ้น เราอยากให้ทุกคนได้ฟังว่าแบบ T-Pop ไม่ได้มีแค่แบบนี้แบบเดียวนะยังมีอีกหลายแบบยังมีอีกหลายแนวให้ทุกคนได้ฟังกัน
เราเชื่อเลยว่า T-Pop เอาอยู่
โอ้โหแน่นอน
แล้วยัง
มีไปที่ไหนไหมคะจะมีไปที่ไหนไหม
จะไปทุบ stage ที่ไหนอีกไหมคะ
อุ้ยตอนนี้ยังไม่ทราบเลยครับ
ยังไม่รู้เลย
ใช่เพราะว่าเพิ่งเพิ่งกลับมาเองครับ
เพิ่งกลับมาแต่จริงๆเขาก็ไปเปรยไว้ว่าแบบเอ้ยอยากเดี๋ยวจะให้ไปอีกอะไร
อ๋อ
แต่เราไม่รู้ว่าที่ไหนเขาแค่เขาแค่แบบ
อ๋อ
อันนี้เหมือนทำสัญญา
ซึ่งไม่รู้ด้วยว่าจะมีจริงหรือเปล่า
ใช่ไม่รู้ว่าจะมีจริงหรือเปล่าแต่เราอยากแต่เขาพูดมาแล้วอะไรเงี้ยครับ
แต่อยากไป
อยากไปครับ
เออ
ครับ
แล้วจะ comeback ไหมล่ะ เอ๊ะ
ก็
บอกหน่อยสิ
มันน่ามันมีอยู่แล้วครับ
มันมีอยู่แล้วครับผมแต่ว่าก็
ใช่
แต่ต้องรอก่อนยังไม่ใช่เร็วๆนี้ครับ
ไม่เกินปีนี้ครับ
เปิด
จริงๆ
เปิดห้องซ้อมยังเปิดห้องซ้อมยัง
จริง ๆ ตอนนี้พวกเรากำลังแบบว่าเตรียมตัวกันอยู่ครับ แต่ว่ายังเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบว่าพวกเราก็กำลังเขาเรียกว่ากำลัง
ค่อยๆปั้นมันให้ดีที่สุด
ใช่ ค่อยๆปั้นให้ดีที่สุดก็เลยแบบว่า อยากให้ทุกคนแบบว่ารอกันแบบใจร่มๆหมายถึงว่าไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องแบบว่า
อย่า
เมื่อไหร่จะมา
อย่าคาดหวังว่าแบบสองอาทิตย์จะออกแล้วอย่าใจเย็น
เพราะถ้าแฟนๆแบบอยากให้ออกขนาดนั้นเราอยากออกมาก
เออ
มากกว่านั้น เพราะว่าเราก็เราสักพักแล้วเหมือนกันเลยอยากอยากแบบมีเพลง
อยากให้มันดีที่สุดก่อนแล้วค่อยออกใหม่
ใจเย็นๆกันเนาะ
ใช่ครับอยากให้ทุกคน
เราเนี่ยใจเย็นๆกันครับผม
โอเค
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ